ข่าวด่วนครับทุกคน เอาแล้วครับ เพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ยืนนึ่งแม่นเขา ยืนเมาส์แม่นน้องนะครับ ปล่อยชนกันกับแม่จินตหรา featuring กับน้องเพลงพิมรดาครับ กับเพลงฮอยฮักผลาบุญนั่นเอง เรียกได้ว่าปล่อยชนกันครับ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ เรียกได้ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ โอ้โห เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็เฝ้ารอครับ ด้อมนั้นก็เฝ้ารอเพลงฝั่งนั้น ด้อมนี้ก็เฝ้ารอเพลงฝั่งนี้ครับ เรียกได้ว่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อุ้มอิ่มเอามาพูดเนี่ย เพราะว่า โอ้โห นะครับ ต้องบอกว่า อ่า ทางเพลงแม่จินตหราพูนลาภเนี่ยปล่อยในช่องนะครับ จินตหราชาแนล แล้วก็เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนปล่อยในช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับ เรียกได้ว่าช่องใหม่กับช่องที่อยู่นานแล้วเนี่ย เอาสิว่าใครจะปังใครจะดังนะ แต่อุ้มอิ่มข่าวกระแสมองว่าทั้งสองเพลงแหละดังคู่กันเนาะทุกคน เพราะว่าต่างคนต่างแนวเพลงครับ ต้องบอกว่าแม่จินตหรากับน้องเพลงพิมรดาเนี่ยบูผลงานเพลงที่กำลังจะปล่อยออกมาครับทุกคน ซึ่งเป็นบทเพลงที่เป็นกรลำนั่นเองนะครับทุกคน ส่วนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็คือเป็นแนวนะครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาส์แม่นอายนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า cover เวอร์ชั่นของพ่อโจนั่นเอง น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเอามาเวอร์เอามา cover ในเวอร์ชั่นของตัวเองครับ ซึ่งเปลี่ยนเป็นร้องแก้นะครับ โดยใช้ชื่อเพลงว่ายืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาส์แม่นน้องนะครับ ซึ่งเพลงนี้ต้องบอกว่าเป็นเวอร์ชั่น cover เท่านั้นเองนะครับ หลายคนก็บอกว่าโอ้โหปักหลักรอเลยสำหรับวันที่ ยี่สิบหก ที่จะถึงนี้นะครับ กับเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ โอ้ซึ่งช่องของแม่จินตหราชาแนลเนี่ยก็ไม่หวั่นกันเลยนะ ปล่อยในวันเดียวกันครับ ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งได้มีการถ่ายทำ เอ็ม วี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับทางแม่จินตหราพูนลาภแล้วก็น้องเพลงพิมรดาครับ ภาพออกมานี่ก็สวยงามเลยทีเดียว ส่วนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้คิว คิวถ่ายทำ เอ็ม วี เนี่ย อันนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสไม่แน่ใจว่า วันที่เท่าไหร่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยน้องได้เข้าห้องอัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และบอสโจเนี่ยก็ออกมา spoil ด้วยนะสิ ว่าเพลงนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยต้องเป็นเป็นเพลงที่ยอดวิวสูงสุดแน่นอน เพราะว่าน้องตั้งใจมาก แล้วก็ทางด้านพ่อโจเนี่ยเป็นคนคุมห้องอัดกันเลยทีเดียวนะครับ คุมน้องทุกคำกันเลยทีเดียว ทุกเมโลดี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าเพลงนี้แฟนคลับก็เฝ้ารอกันหนักมากเลยนะครับนะ เอาเป็นว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยเอาใจช่วยทั้งสองค่ายก็แล้วกันครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นคนละแนวเพลงนะครับ และทุกคนคิดว่าจะมีการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้นไหม อุ้มอิ่มคิดว่ามีแน่นอนนะครับ แล้วก็คิดว่าแต่ละค่ายเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะรับมือกันอยู่แล้วครับทุกคน มันมันหนีไม่พ้นอยู่แล้วกับการเปรียบเทียบ เพราะว่าลงในวันเดียวกันเนาะทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเวลาอันนี้เราไม่ทราบจะเป็นเวลาเดียวกันหรือเปล่า นะครับซึ่งเราบอกว่าถ้าอุ๋งอิ๋งปล่อยออกมาแล้วเนี่ยน้องซึ่งเป็นเจ้าแม่หนึ่งในมาแรงและสร้างมาตรฐานเอาไว้ได้สูงมากๆคือครองแชมป์หนึ่งในมาแรงเนี่ยมาหลายวันมากๆเพราะฉะนั้นแล้วเพลงนี้อุ้มอิมคิดว่านะ เอฟ ซี แฟนคลับก็ต้องเอาใจช่วยก็ต้องดันก็ต้องเชียร์ก็ต้องแชร์อยู่แล้วนะครับส่วนทางด้าน เอฟ ซี ของน้องเพลงแล้วก็ของแม่จินตหราพูนลาภเนี่ยโหเหมือนกับว่าเขารวมด้อมกันเลยนะครับทุกคนมาเป็นเพลงนี้นะครับทุกคนก็มาแรงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเลือกฟังในในเวอร์ชั่นที่ตัวเองชอบแล้วกันคือต้องบอกได้ว่าแบบนี้นะครับทุกคนการการแข่งขันในการแบบทำค่ายเพลงอะไรอย่างเงี้ยอุ้มอิมมองว่าทุกวันเนี้ย เขาไม่ได้มองเป็นเรื่องของการแข่งขันแล้วเขามองกันเป็นแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าซะมากกว่าครับทุกคนอย่างอะอย่างวันนี้เรามาฟังเพลงอุ๋งอิงช่วงเช้าตอนบ่ายเราไปฟังเพลงแม่จินตลาอะไรแบบนี้นะทุกคนก็ช่วย support กันไปนั่นเองและแม่จินตลากับน้องอุ๋งอิงเพชรแพงเนี่ยก็กำลังจะมีซิงเกิลร่วมกันด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะไม่ได้เป็นการแข่งขันแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นฤกษ์งามยามดีที่ในช่วงจังหวะวันเนี้ยนะครับทุกคนเนาะมันเป็นวันที่ดีแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรมารบกวนกระแสนั่นเองครับทุกคนในวันที่ยี่สิบหกเนาะน่าจะเป็นฤกษ์งามยามดีเลยก็ว่าได้ครับทุกคนผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาดูวันเวลาในการปล่อยเพลงเนี่ยอาจจะเลือกวันในวันที่แบบ ตรงกันนั่นเองครับทุกคนไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับเนาะอ่าคือเพลงเนี่ยก็แตกต่างสไตล์กันไปอยู่แล้วนะครับอุ๋งอิงก็เป็นแนวแบบออกอินดี้หน่อยนะครับเนาะแล้วก็ของแม่จินตลาเนี่ยเป็นแนวเพลงที่อ่าเป็นกรลำนั่นเองซึ่งต้องบอกว่าของน้องของน้องอุ๋งอิงเนี่ยเป็นแค่เวอร์ชัน cover เท่านั้นนะครับเนาะซึ่งน้องก็ปล่อยออกมาในแบบว่าโอ้โหคนก็คือได้ฟังกันหมดแล้วสำหรับเพลงนี้นะครับแต่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยที่เฝ้ารอก็คืออยากฟังเวอร์ชั่นอุ๋งอิงร้องเท่านั้นเองนะครับทุกคนเนาะส่วนเพลงของแม่จินตลาแล้วก็ของน้องเพลงพิมรดาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทุ่มทุนสร้างหนักมากเลยด้วยชุดด้วยสถานที่แล้วก็ด้วยเครื่องแต่งกายอะไรต่างๆที่เขาแบบโหมโรงกันแบบว่าโอ้โหช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานออกมาครับก็น่าติดตามเช่นเดียวกันแล้วก็ปล่อย teaser ออกมาแล้วด้วยนะครับเนาะก็หลายคนก็เข้าไปชื่นชมนะครับในเรื่องของเสียงร้องของพี่จินตลาพูนลาภชื่นชมในเสียงร้องของน้องเพลงพิมรดานั่นเองนะครับทุกคนก็นะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองค่ายก็แล้วกันนะครับโอ้โห ไม่น่าปล่อยมาชนกันเลยอะเราแบบ อ่าเราก็แบบอยากให้แม่จินตลาเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรอะ เราคิดว่าเรามีความคิดว่าอุ๋งอิงเนี่ยน้องต้องติดหนึ่งในมาแรงสองอย่างแน่นอนหมวดหมู่ทั่วไปแล้วก็หมวดหมู่เพลงแน่นอนส่วนแม่จินตลาเนี่ยเราคิดว่าน่าจะติดหนึ่งในมาแรงในหมวดหมู่ทั่วไปแล้วก็ในหมวดหมู่เพลงเนี่ยอาจจะไม่เท่ากับของน้องอุ๋งอิงอันนี้อุ้มอิ่มคาดการเอาไว้แบบนั้นไม่รู้ว่าทุกคนคิดเห็นตรงกันหรือเปล่าแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นแบบนั้นเพราะว่าต้องอย่างอย่างที่บอกว่า เอฟ ซี อุ๋งอิงคือแบบนะ นะเขาแบบ นะอย่างที่บอกว่าติดหนึ่งในมาแรงทุกเพลงอ่ะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ยอมไม่ยอมนะนะก็คือแบบคน support น้องเยอะครับทุกคนแล้วก็เพลงอุ๋งอิ๋งเนี่ยถือว่าไม่ใช่เป็นเพลงแค่แบบฟังแล้วก็เบื่อเพลงของน้องเนี่ยปล่อยออกมาแต่ละเพลงคือฟังแล้วฟังได้เรื่อยๆในขณะที่ขณะค้นหาไม่เจอเนาะอย่างตอนนั้นที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนางฟ้าหน้าฮ้านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอ่าค้นหาบทเพลงไม่เจอซึ่ง YouTube เนี่ยค่อนข้างที่จะปิดกั้นแต่เพลงของน้องก็โอ้โหยอดวิวพุ่งเพราะว่าคนเนี่ยเข้าไปดูเข้าไปไล่ดูแบบนี้เลยนะครับไม่ใช่ว่า search แล้วเจอนะต้องไปไล่ดูว่าเออเพลงน้องเนี่ยอยู่ใน playlist อันไหนนั่นเองนะครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะสำหรับข่าวนี้มีข่าวกระแสก็คือไม่ได้เอามาแบบว่าเปรียบเทียบกันแค่บอกว่าเออ ไม่น่าปล่อยชนกันเลยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเราก็เป็นแฟนคลับของแม่จินอยู่นะเออก็ดูก็ฟังเพลงแม่จินอยู่เหมือนกันแล้วเราก็เชียร์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่เหมือนกันก็คือช่วยดันช่วยเชียร์ช่วยแชร์นั่นแหละครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองค่ายเพลงก็แล้วกันนะครับเนาะปล่อยในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ก็เป็นคนละแนวเพลงกันไปนั่นเองนะของแม่จินเนี่ยก็จะเป็นเพลงอ่าแนวแบบว่ากรรำนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าใช่อาจารย์บิ๊กภูมิบรินทร์แต่งให้ไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะที่ร้องคู่กับน้องเพลงเนี่ยหรือไม่ใช่เนาะไม่น่าจะใช่นะนะครับทุกคนแต่ส่วนน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นอาจารย์อั๋นหมาหลงนะครับแล้วก็ เป็นทางด้านของทนายเอเนาะเป็นโปรดิวเซอร์บอสโจก็อยู่เบื้องหลังกันไปนั่นเองครับทุกคนเนาะก็นะมาดูซิว่าค่ายน้อยๆค่ายที่แบบผู้ติดตามน้อยๆอย่างอย่างสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยจะทะยานสู่กี่ในมาแรงแล้วก็ค่ายใหญ่อย่างแม่จินตลาเนี่ยจะทะยานสู่กี่ในมาแรงเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับทุกคนคิดว่ามันมีข้อเปรียบเทียบอยู่แล้วแหละเพราะว่าปล่อยในวันเดียวกันใช่ไหมล่ะนะครับทุกคนเนาะโอเคนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับไม่น่าปล่อยวันเดียวกันเลยอะ